นี่มาดู ผัดไก่ ใบยี่หร่า นี่ แบบนี้เลยผัดไก่ใส่ใบยี่หร่าเดี๋ยวไปตัดใบยี่หร่าแป๊บนึงรอแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ใบยี่หร่า งามๆเลยพี่น้องใบยี่หร่า ผมสิบ่เด็ดแล้วผมสิใส่กรรไกรตัด นี่เห็นไหม งามครับใบยี่หร่าปลูกไว้เยอะ ปลูกไว้เยอะปลูกไว้เยอะปลูกไว้เยอะ โอเค โอ้ยเมียบอก เมียบอกให้ชิมมาแม่บ้านชิมเอาช้อนมานะช้อนมา
ช้อนก่อนลูก
เขาบอกให้ชิมให้ อ๋อ ลองดูสิ โอ้ยหลายแท้ชิม
ฮ้อนบ่เข้มบ่
อืมเดี๋ยวก่อนนะ
ฮ้อนบ่
พอดีพอดีพอดีครับรสชาติพอดีเลย
เอาน้ำงวดจักหน่อย น้ำงวดเข้มดิ
จืดจืดจืด ใบยี่หร่า ใบยี่หร่ายี่ค่ำ ยี่หร่า เดี๋ยวตับผู้มักเนาะสำหรับผู้มักเนี่ย คือกินมันสุดหลอดอีหลีเด้ แต่คันผู้ว่ามักก็บอกว่ามันฉุนมันขิว กินกินมันแห้งบ่มัก แต่สำหรับผมเนี่ย
ชอบ
ชอบมากๆ กลิ่นมันก็โอเค ผู้บ่ถืกทาสก็คือบ่ถืกทาสเนาะครับเนาะ ผู้ถืกทาสก็คือผู้ถืกทาส โอเคครับ โอ้ คัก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 หม้อบักใหญ่เลยบัดนี้กินฮอดมื้ออื่น กินฮอดมื้ออื่นกินฮอดมื้ออื่น ดึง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  ผัดไก่ ใบยี่หร่า ว่าผัดน้ำก็หลายเนาะ คันว่าอ่อมก็
บ่อ่อมแกง
อ๋อแกงเพิ่นว่าแกงเพิ่นบ่ได้ว่าผัดเพิ่นว่าแกง
เออ
โอ้โหเอ๊ะโอ้โหมันกระเด็น <laughs> สุดยอดเลย
ฆาตกรรม
เนาะ พอแล้วพอแล้วไม่หมดหรอก อ่าข้าวเที่ยงพร้อมเด้พี่น้อง น่าจะมีฮอดข้าวแลงพู้นล่ะเฮ็ดอันใหญ่เป็นโอ้
สะใจ
อ่าโอ้ มามามาพี่น้องมาโอ้ควันห่วยๆเลย ควันรวยๆควันรวยๆเลย หากระติบข้าว อืมมามา มามามา มา กระติบข้าวมา อึ๊บนี่ งาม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 